กดีเคของหมอปลายรู้จักหมอปลายไหมครับหมอปลายประเด็นหมอปลายนี่เป็นหมอดูเนาะเป็นหมอดูที่โด่งดังนะครับแล้วกเกิดเป็นบระเด็นออกโขนก็แสนะเพราะว่ามีการเจ้งคงเจ้งความแล้วตอนหลังแกก็ไปทํานายเหตุการณ์เกี่ยวกับประเทศกัมพูชาก็เลยเป็นบระเด็นแล้วก็ไปออกโขนก็แสแล้วก็ไปวิธีเป็นที่วิาพากษ์วิจารณ์ข้อกฎหมายว่าจะมีความผิดติดคุกไหม แล้วก็เดือดร้อนไปถึงหมอดูด้วยในทิกตอกก็มีคนทำคอนเทนต์ว่าตอไปนี้เราไปดูหมอดูแล้วมันทายไม่แม่นจะแจ้งจับดําเนินก็ดีเหมือนหมอปลายเ่าไงเลยเปประเด็นเ u e ชั i นมาร์กถามว่าถ้าหมอดูดูแล้วไม่ตรงเนี่ยทํานายดวงชะตาเราเสียตังค์ไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ตรงอย่างหมอดูว่าแจ้งดำเนินก็ดีได้มันนี่ตั้งหมอดูเนี่ย มาดูเรื่องหมอปลาไอหมอปลาไม่ใช่หมอปลาจะบอกหมอปลาได้ละเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับเมือ่อห้าสิงหาที่ผ่านมานี่แหละห้าสิงหาเนี่ยนะมันก็มีข่าวว่าท่านนายท,าาท่านนายรณรงค์แก้วเพชรแล้วก็พร้อมด้วยทานายเกิดผลเจ้าเกิดทนายโซเชียลคนดังเนี่ยนะก็ได้เข้าไปวิข่าวไม่ได้ไปแจ้งความดําเนินคดีกับหมอปลายพรายกระซิปที่สถานีตํารวจปทอยปราการจังหวัดนนทบุนนบรี แล้วก็มีการไปออกรายการโหวกระแสกันนะเหตุเพราะว่าหมอปลาย,น,ยนะครับไปให้สัมภาษณ์ว่าในบรนิเวณแนวชายแดนไทยกมบ,บูชาน่าจะมีอีกชุดใหญ่ภายใน1นึงสองวันซึ่งสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ประชาชนในพื้นที่หลายครอบครัวถึงขั้นย้ายถิ่นฐานหยุดก,กิจการแล้วก็นอนไม่หลับเลยเป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะเขา็เไยไปแจ้งความ ทำให้ตื่นตหนกตกใจถ้าอยู่ฟังรู้จักไม่ก็หาเนี่ยมาตรา384เนี่ยผมจะอ่านให้ฟังนะทุนใหญ่ผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เรื่องหรือจนป็ัเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับข้อหานี้ เขาเรียกว่าเป็นความผิดละอุโทษและเห็นว่าความผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยท่านอยู่ฟังครับฟังอาจารย์เดชาแล้วไปพูดต่อให้ถูกต้องนะว่านี่คือความผิดยองความไม่ได้ครับเป็นอาญาแผ่นดินนน้องๆนักศึกษาก็จําไว้นะไอความผิดทําให้ตกใจจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นอาญาแผ่นดินยองความไม่ได้นะครับไม่จําเป็นต้องไปแจ้งตารวจภายในสามเดือนนะครับ โอ้โทษนิดเดียวทำไมเป็นความผิดอาญาแผ่นดินวะหน้านะอ่ะก็เพราะกฎหมายไม่ได้บอกให้ยอมความได้ครับกฎหมายมาตราใดาที่ยอมความได้มันต้องมีตัวบทกฎหมายบัญญัติไว้ชัดแล้วว่ายอมความได้เช่นมินประมาทมันจะมีตัวบทกฎหมายบอกยอมความได้เลยแต่ความผิดหมวดลู้โทษทั้งหมดไม่มีมาตราใดาบอกความผิดในหมวดนี้ยอมความได้สักมาตรา,สาแสดงว่าเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้แต่ หมือนจะหนักเนาะโอ้ยจำคุกตั้งเดือนไอ้คำคุกจำคุกแค่เดือนเดียวเนี่ยทำไมอาญาแผ่นดินมันดูหนักจากการขนาดนั้นล่ะหมอดูด,ดูไม่แม่นจะโดนขนาดนั้นเะหลอเป็นอาญาแผ่นดินไม่ใช่ครับมันมีทางออกครับความผิดเล่าโทษนั้นเนี่ยไปเป็นกฎหมายที่อยู่ภายใต้อำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะเปรียบเทียบปรับโดยไม่ต้องส่งฟ้องศาลได้ครับ นักลับสารภาพไปผู้เสียหายไม่ติดใจผู้ต้องหาโอเคนะคะ,ะก็จ่ายค่าปรับเลยได้จบนะครับทอ้พนงานสอบสวนก็มาตรงส่งให้ยอการฟ้องคือไม่ต้องไปศาลนะจ,จบจบเลยนะคดีเคสหมอปลายเดี๋ยวหมอดูตัวประเทศตกจายเวรกรรมเลยทํานายหมอดูไปพอไม่ตรงพวกไปแจ้งความอาญาแผ่นดินนี่นว่า อันนี้เป็นการทํานายใจทักอะไรเดี๋ยวบุกแย้งความอะไรเงี้ยนะแต่จะเป็นยังไงเดืใบฟังต่อครับนะเอจอกลงหมอดูาทศไทยผิดติดคุกไงวันนี้อันนี้มันเป็นประเด็นอยู่นะคดีศบอกปลายนะนะอเนี้ก็เรียกว่าเกลร่น,นี่เกล่นนะครับเกเร่นรู้จักหมอปลายไหมในทิกตอกมีใครรู้จักหมอปลายมาั่งหมอปลายนี่ก็ดังมานานแล้วทุกคนไม่ใช่เพิ่งมาดังตอนนี้อ่าผมจะมีประวัติหมอหมอปลาย ชื่อจริงว่านวราชาพินิษโรคากรนะแล้วก็การศึกษานิรด้ธรรมดานะครับจบปริญญาเอกนะครับด็อกเตอร์นะครับนี่หมอปลายเนี่ยจบปริญญาเอกด้านพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตคณะสังคมาศาสตร์สาขาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทย,ยาลัยราชวิทยาลัยครับประวัติชีวิตนะครับ เธอเติบโตเธอเธอเธอลิ้นผ่านเธอเติบโตในครอบครัวที่เปิดใจต่อสิ่งลี้ลับและเคยประสบการเห็นบิญญาณตั้งแต่เด็กเมื่ออายุประมาณ22-23ปีจึงเริ่มมีการสื่อสารกับท่านยมหรือเทพแห่งความตายและก็เริ่มได้รับตำแหน่งร่างทรงจึงจนได้ฉายาว่าหมอปลายพลายกระซิบ ปี2567เธอบันทึกประวัติว่าตนได้บวชเป็นพิกษุนีได้รับฉายาทางธรรมว่าญาณวละสาวิกาภูอ่าแปลว่าผู้มียานอันประเสริฐต,ตอนนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังเนี่ยเป็นตอนที่เป็นพิกษุนีเนี่ยนะครับต่อมาเธอก็ได้ศึกแล้วก็เปลี่ยนลุกใหม่ด้วยการสัญญกรรมเสริมจมูกทำหน้าสวยเลยคนนี้ ซึ่งทงสื่อให้ความสนใจเป็นอย่างมากนี่นะครับสิ่งที่เธอเป็นข่าวเป็นกระแสเนี่ยก็เพราะว่าหมอปลายท่านนี้ออกทีวีเยอะนะออกรายการทีวีและการชงและการแฉ๋มดดังก็ไปออกมานะถึงดังขนาดนี้นะครับหมอปลายจะมีชื่อเสียงจากการทำนายหลายเหตุการณ์สำคัญเช่นทำนายช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะ แผ่นเด่นวายที่มีผลที่กรุงเทพตึกถล่มไม่ก็หมอปลายก็เคยทํานายไว้นะเหตุการณ์ในวงการบันเทิงหรือวงการเมืองเธอก็บันเอเอเก็เคยทำนายไว้แล้วล่าสุดที่เป็นปัญหาคือ,อทำนายไทยทักษเหตุการณ์ชายแดงกบ,บูชาไทยที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ว่าจะเกิดเหตุแาวบ้า,บานกลัวก็เลยหลบกันใหญ่เลยเออกจากพื้นที่แล้วก็เลยเป็นประเด็นข่าวว่าไปออกหวยกระแสกัน และมีการไปแจ้งความกันมันก็เลยเป็นคำถามต่อว่าอา้าวหมอดูจะติดคุกมันยังเมื่อทายไม่ถูกอันนี้ต้องมาฟังต่อนะว่าจะผิดใปเดี๋ยวหมอดูไม่กล้าทำนายแล้วดูข้อกฎหมายนะครับดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะแต่ที่ว็็แจ้งไปแล้วเนี่ยก็คือข้อหาเนี่ยทำให้ตกใจเนี่ยนะทำให้ตกใจกลัวนะครับเอออันนี้เขาแจ้งแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ใช่ก้หาชักการหลักแต่ในข่าวเนี่ยเขาก็ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนที่ไปแจ้งความไว้อะว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไหมเช่นพระพระบ,บคอมพิวเตอร์นแล้วก็ความผิดฐานถึงขั้นช่อโกงประชาชนหรือไม่นี่แหละที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้คราวนี้ถ้าพูดในมุมมองของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยด้วยความกรรโงความเห็นผมนะนี่ความเห็นผมนะไม่น่าจะผิด เพราะอะไรเพราะว่าหมอปลายไม่ได้เป็นผู้โพสต์นะจากประเด็นนี้นะจากประเด็นเรื่องไทยเดนกัมพูชาเนี่ยเท่าที่ดูข่าวแล้วทำลายเนี่ยไม่ใช่หมอหมอปลายโพสต์นะแต่มันมีไม่จากนักข่าวสัมภาษณ์ออกทิกตอกเลยผมก็เห็นอันเนี้ยคือมันเป็นการสัมภาษณ์จากนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์เขาแล้วกล้องถ่ายหมอปลายแล้วก็้สัมภาษณ์ ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยคาบูชาแล้วเธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะเกิดอะไรน,นี้ทั้งใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็เป็นข่าวออกสื่อต่างๆเล่นกันใหญ่เลยพอเล่นเปก็เกิดเผยแพร่กันมาก็ทนายรณรงค์ๆๆก็ทนายเกิดผมก็เลยพาไปแจ้งความเลยเพราะมันมีประชาชนที่กลัวไม่กล้าออกจากบ้านย้ายบ้านย้ายช่องกันเนี่ย ในแต่น้าโลกหมายอินฟลูเอนเซอร์เขาก็เลยไปแจ้งความนะเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็ไปออกขวดกระแสด้วยไงนะน,นี้เอาที่ชัวร์ก็ว่าถ้าเรื่องของพอรบอรคอมพิวเตอร์เนี่ยจกข้อนได้จริงที่ปรากฏในโลกออนไลน์เนี่ยหมอปลายไม่น่าจะผิดเรื่องพอรบอรคอมเพราะพรบอรคอมตองต้องเป็นเรื่องตัวเองเออกไปโพสต์แล้วสิ่งที่โพสต์นั้น่ยเป็นความเท็จนะถึงจะเป็นความผิดนะครับ เขาว่าผิดพรบอคอมผิดพรบคอมเนี่ยหมายถึงเราไปโพสต์ในโซเชียลแล้วสิ่งที่โพสทั้งโกหกทั้งเพย์เนี่ยอันเนี้ยผิดพอรบอคอมนําความเท็จเนี่ยเข้าสู่ระบบแต่นี่หมอปลายก็ไม่ได้นาความเท็จเข้าสู่ระบบแต่นักข่าวไปทําข่าวแล้วออกทีวีทุกช่องแล้วก็ให้กับประเด็นนี้มากนะออกการจกระทั้งหัวก็แสก็ไปออกเนี่ยแล้วคนก็ชอบซะด้วยในเรื่องแบบนี้ แล้วก็ชอบด้วยในเรื่องแบบเนี้นะคนดูเต็มเลยนะผมก็แสเออแล้วก็มีสองฝักสองฝ่ายเพราะคนที่ศรัทธาหมอปลายก็เยอะนะอย่าลืมว่าต้นทุนคือพระพิษุณีนะก่อนที่จะมาเป็นหมอปลายนะครับแล้วก็ดังนะออกราการดังๆนัออกราการของมดดำเฉยเงี้ยผมก็ดูอยู่รีลาเธอก็ไม่ธรรมดานการพู้การจาก็ด็อตอร์ัเป็นเอกอะ ได้พุทธศาสนาได้ตรงน,นะครับนะเพราะนั้นเอาประเด็นแรกที่ชัวร์ก่อนเท่าไหร่สิบอกัสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเวลาหมดหมด,หมดเวลาไม่รู้ตัว mm hmm. ท่านผู้ฟังอยู่ในติกตอกนี้คอยดูเวลาด้วยนะมันนอนฟังผมเปลินนะช่วยเช็คเวลาผมด้วยนะสิบสิบเนกานะสิบเจ็ดนะนาสี่ห้าสิบแปดแล้วพิมพ์มาด้วยนะเ,ออเดี๋ยวเวันนี้กำลังอินเนอร์เลยเนี่ก็นี้กำลังจัดรายก,การแบบอินเนอร์นะ เจเจดกาไปด้วยเดี๋ยวไม่ได้ดูเวลาเ <c oughs> จ็บกุแจบดูใช่ไหมกุแจบเนี่ยกุญแจบเนี่ยใครอยู่มัางเนี่ย <c oughs> ในทิกตอกเนี่ยคอยดูเวลาด้วยนะสี่เจ็ดแล้วนะห้าสิบแปดแล้วพิมพ์เลยนะว่าห้าสิบแปดแล้วจบรายการแล้วอ่ะต่อต่ออีกข้อหาหนึ่งที่เขาแจ้งแล้วคือทำให้ตกใจกลัวน,นี่ก็ต้องไปสืบปลายาน,นะ,ะก็ไอข้อหายสามแปดสี่เนี่ยแกล้งบอกเล่าความเท็จ ให้เรื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยคดีองค์ประกอบความผิดที่จะต้องผ่านด่านนี้ก่อนหมอปลายถึงจะถึงจะผิดเนี่ยคือมันต้องเป็นเรื่องของผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เรื่องลือนะผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เรื่องลือ นี่ถ้าเกิดทางทนายรณรงค์กับทนายเกิดผลเนี่ยเขามีพยานหลักฐานว่ามีชาวบ้านเดือดร้อนเพราะหลงเชื่อในคำทำนายของหมอปลายนะแล้วก็เลยมีการขนย้ายภูมิลำเนาออกจากพื้นที่เพราะกลัวเกิดเหตุตามคำทำนายเพราะหมอปลายเขาดังอยู่แล้วก่อนนี้นีทำนายเรื่องออแผ่นดินไหวแล้วก็ไหวจริงเนี้ยนะครับ ล้วปรากฏว่าพอผ่านพ้นเวลาที่หมอปลายได้ให้ข่าวไว้เนี่ยมันก็ไม่เกิดเหตุนั้นนะมันก็เลยเหมือนเท็์นี่นะคุณเท็์นี่นะก็แจ้งความดำเนินคดีเอาผมสมมุติว,ว่าผิดนะถ้าบอกผิดหมอปลายผิดแล้วละคุณเข้ากายองค์ประกอบความผิดว่าคุณแกล้งนะแกล้งแกล้งแกล้งให้ข่าวนักข่าวเนี่ยเขาต้อง,ต,องต้องแกล้งนะครับแกล้งส่งบอกเล่าความเท็จเนี่ย แตมันถึงจะผิดนะแล้วผิดจริงเนี่ยก็ไม่ได้หนักหนาก็ถึงหมอไปว่าจบจบไปที่เกียรติสู้ก็ดีหมอไปก็รับสารภาพกับช่างมงานสอบอที่ผิดก็ผิดคุณพนักงานตำรวจ <c oughs> อาะปรับมาเลยเอะก็ปรับก็แค่ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็แล้วแต่ตำรวจจะปรับเท่าไหร่นะแต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นนะห้ามรับเกินนะตำรวจนะจบครับ นะทนายเกิดผลผู้เสียหายก็ไปติดใจกันจบคือคราบรับชั้นพนักงานสอบสวนนี่มันต้องยอมยอมทั้งสองฝ่ายนะหมอปลายก็โอเคผู้เสียหายหรือผู้แจ้งความก็โอเคก็ตํารวจก็ปรับได้ครับจบเลยไม่มีอะไรแนะครับแต่ถ้าหมอปลายมีทนายมาเป็นที่ปรึกษาเอะหมอปลายไอ้ตัวบกกฎหมายเนี่ยมันองค์ประกอบความผีดมันต้องแกล้งบอกข่าว มันต้องเป็นการแกล้งบอกเล่าความเท็จถ้าหมอไปยืนยันว่าสิ่งที่ให้ข่าวนักข่าวไปเนี่ยไม่ใช่ความเท็จแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลการทำนายทายทักผ่านกระบวนการตามตำราที่ร่ำเรียนมา ทำนายดวงชะตาของประเทศไทยอะไรเขาบอกก็ก้าไปเตี่ยผมก็ไม่มีรู้เหมือนกันนะก็ต้องอ้างไปว่าไอ้สิ่งที่ให้ข่าวนักข่าวเนี่ยที่พูดออกจากปากไปเนี่ยม,มันไม่ใช่ความเท็จมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ร่ำเรียนมาหรือจิตมันสั่งมายานรับรู้ก็ว่าไปแล้วหมอปาปนะผมก็ไม่รู้หมอลายจะอ่านยังไงว่าประมาณนี้แล้วมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยไม่มีเจตนาทุจริต แล้วก็ไม่ได้อะไรจากการพูดออกไปไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ลาบทรัพย์สินมาจากผู้ได้ยินได้ฟังจากผู้ตื่นตกใจกลัวเลยนะครับมาเป็นคำตำนายที่เกิดจากสุจริตเป็นห่วงประชาชนในพื้นที่จะได้ระมัดระวังตัวแล้วก็ว่ากันไปตามตำราหรือว่าตามจิตท,ที่มันสั่งจากเรียนรู้เพราะตัวเองมียาวิเศษมานมานานแต่บังเอิญมันไม่ถูก มันไม่เกิดเอตอาจอย่างนี้หลุดนะครับถ้าเกิดสู้ไปเี่ยศารยกฟ้องไม่มีดีกามาแล้วนะครับว่าถ้ามันเป็นความเรื่องชื่อความเชื่อส่วนบุคคลแล้วมันก็ไม่ได้ไปหลอกลวงได้ทรัพย์สินจะขายจากการที่ม่จริงเนี่ยทํานายผิดเนี่ยมันก็ยกฟ้องนะครับแต่ถ้าหมอไปจะสู้ก็เสียหลายตังด <laughs> านายที่จะทำคดีนี่ก็ปวดหัว,ต,วต้องโกดีกาเยอะเลยหมอปลายนะ เอราสู้มันสู้ยากมัน็นะที่จะสื่อแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบกโกนมันมีใครเสียหายไม่มีใครเอาละหลงเชื่อแต่มันไม่เกิดขึ้นจริงมันต้องมาเถียงว่ามันไม่จริงก็เป็นไปได้การทานายมันอาจจะมีพลาดแอะไรบ้างมันเปลี่ยนไปอะไรก็ว่าไปแล้วแต่หมอปลาจะไปอ้างนะเออปรึกษานายแล้วกันแต่มันยาวหมอปลายนะสู้คนสิญกาณน่ะนะหมอปลาก็ีะยาวตะเสียเงินค่าทนายเยอะ พนั้นอยากจะจบไม่ง่ายาก็รับจ่ายปรับจบเลยแล้วแต่นะหมอไปนะเพราะวาแต่หมอถ้าหมอมีตังค์เหลือเยอะก็ลองลองทฤษฎีดูลองสู้ดูหลายตังค์หน่อยแหละเพื่อเป็นดีกาว่า,าหมอปาทำอย่างนี้ไม่ผิดน่าได้ยืนหยัดต่อไปว่าทํานายอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมันแม่นแม,ม,ม่นก็ไม่มก็ไม่ผิดอะไรเงี้ยนะเป็นแนวดีกาเท่าเลย นะก็แต่แล้วแต่ว่าหมอปลายมีตังเปล่าวัดดีครับเ้าขายจิตเภทแล้วก็ก็ต้องตามสื่อกับกเรื่องจิตเภทนะความเชื่อกับความเชื่อทางอย่างเงี้ยมันก็มันก็เส้นแบ่งเส้นแบ่งนี้เดียวนะความงมงายความเชื่อกับหลอกลวงบางคนก็เชื่อเพราะความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่บางคนไม่ได้เชื่อแต่เพราะตั้งใจหลอกเลยเงี้ยอนันผิดแน่คือรู้อยู่แล้วมันไม่จริงอะ่ะโอหกอ่ะบูง่าย แต่ถ้าบางคนเขาเชื่อจริงๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยฮะเชื่อจิตวิญญาณเชื่อแต่เชื่อจริงๆนะไม่ได้ว่าไปแต่งนะแล้วเห็นจริงอะไรจริงอาจจะมนโนอาจจะเป็นโรคจิตก็แล้วแต่แต่เป็นความเชื่อมันก็ไม่ผิดกฎหมายไงน,นะแต่ถ้าถึงป่วยก็ต้องรักษา <c oughs> ถ้าถึงขั้นป่วยแล้วกาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยต้อง้องรักษาเลยนะอันนี้ป่วยแล้วนะความเชื่อความป่วยทางจิตเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกันก็ต้องให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัย นะครับนี่ถ้ายรแล้วตายแล้ว10บนาฬิกาสิบสี่นาทีครับผมนะเพรานะหน้ารายการนี้ไม่เข้าข้างฝ่ายใดนะครับไม่ได้ไม่ความรู้กฎหมายเพื่อช่วยใครแต่เป็นการให้ความรู้รอบด้านรอบทุกประเด็นทุกแง่นะส่วนใครฟังฝ่ายอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายศรัทธาหมอปลายไม่ศรัทธาหมอปลายอยากให้หมอปลายมีความผิดก็ว่าไปคุณก็เหตุผมที่ผม นำเสนอไปวินิจไปคิดดูเอาไปต่อยอดอันไหนเป็นประโยชน์เอาไปอันไหนไม่เอาก็ทิ้งไว้ที่ห้องผม <c oughs> โอเคนะครับยังไม่หมดนะครับเคสปลายเนี่ยยังมีข้อหาหนึ่งที่อาจจะมาถึงได้ก็คือข้อหาช่อโกงประชาชนครับอ่ายังไม่หมดนะอ่าถ้าจะตีความต่อเนี่ยถ้าจะลากไปถึงช่อกงประชาชนก็พอได้อ่าก็คือมาตราสามร้อยสี่สิบสามครับนัมันมต้องอ่านสามสี่ สอุตายละมองไม่เห็น3ามสี่หนึ่งด้วยประกอบกันนะก็คือลักษณะผู้ใดโดยชุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งและโดยพระโดยและโดยการหลอกลวงหลังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สหรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สามทถอนหรือทำลายเอกสารสิทธ ผู้นั้นก็ทำความผิดฐานช่อกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน6กหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับและที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยกระทำต่อประชาชนทุกคนที่หลงเชื่อก้อจะกลายเป็นความผิดฐานช่อกองประชาชนติดคุกมากขึ้นโทษมากขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเขาเรียกว่าช่อกงประชาชน นะถ้าจะลากไปถึงมันก็ต้องได้ข้อเท็จจริงประกอบสำนวนว่าหมอปลายเนี่ยนะหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จสิ่งที่ทำนายทายทักไปนั้นรู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงไม่เกิดมานะหลอกลวงให้หลงเชื่อหลอกลวงให้ตกใจกลัวนะหรือทำนายหมอดูวทำนายดวงไปทั้งๆั้ท,ที่รู้มันไม่มีตำรามันจะอยู่ในตำราหลักมัวเอาแต่งขึ้นมา เฉพาะคนนี้ทํานายว่าคุณจะโชคร้ายอย่างนั้นอย่างนี้และต้องแก้กรรมนะต้องเข้าพิธีต้องสู้นั่นสู้นี่เพื่อแก้กรรมไม่ผลให้ผลกรรมที่ทํานายไปไม่เป็นอย่างที่ทํานายแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นหมอปลายโกหกเป็นความเท็จทั้งสิ้นไม่ได้เอามาจากตำราโหราศาสตร์ฉบับไหนเลยมั่วไปหมดนะหรืออาจจะมีบ้างอ้างเองแต่ที่สุดแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อย่างนั้นคิดเองอันเองโกหกเอง แต่งไปเอาสมประสบภาษาหลักโศลศาสตร์มา้สร้างเกิดความน่าเชื่อถือเพื่อคำทำนายน,นั้นคนหลงเชื่อเชื่อจริงแล้วก็กลัวเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ได้จากได้ทั์สินจากการเข้าหวาดกลัวเช่นชักชวนให้ซื้อน,นั่นซื้อนี่เป็นการแก้กรรมต้องเข้าทำพิธีหมอไปายได้ตังอย่างนี้ชอโกรุงประชาชนครับผมโอ้ยเหนื่อย <c oughs> <c oughs> ผมไม่บอกเปล่าว่าทำอย่างนี้นะพูดถึงนะ ถ้าใช้ผิดมันต้องแบบนี้นะครับเพราะนั้นพนักงานสอบสวนมันก็ต้องสอบผู้เสียหายก่อนว่าใครเสียหายมั่งเนี่ยจากที่หมอปลายทำนายเนี่ยเชื่อไหมอะไรไหมเนี่ยนะครับเออแล้วก็ได้ทรัพย์สินปลายหมอปลายได้นะหมอปลายต้องได้ทรัพย์สินปายอย่างนั้นนะอา่าเพราะแล้วเราก็ต้องไปนําสือใครมาเสียหายต้องเอามาเป็นพยานสอบในคดีนี้มันก็อันนี้พูดถึงไม่ใช่แค่คดีไอ้ที่ทำนายเหตุการณ์ที่กัมพูชากับ ไทยแดนไทยกับพุชาเท่านั้นนะไอ้ก่อนอนั่นเนี้ยที่หมอปลายทานายหมอทํานายทักคนว่าโชคไปดีจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่อยากเป็นอย่างที่หมอว่าต้องเข้าพิธีและต้องแก่กรรมต้องไปทําอย่างนั้นทําอย่างนี้แต่มีค่าใช้จ่ายนะเท่านั้นหมื่นขี่แสนขี่ไรก็ว่าไปต้องซื้อนั่นซื้อนี่นอย่างเงี้ยนะก็จะข้อโกงประชาชนไม่ใช่เฉพาะเคสนคี้เคสเดียวนะ การที่ทำนายไปทั้งหมดแต่ถ้าจะบอกว่าไม่ผิดเอ้าไม่ได้โกงไม่ได้เท็จมันเป็นตามตำราทีว่าไว้นะไอ้เก้วกงแก่กับหมอปลายก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้รับเงินรับทอง่าก็ไปไปแล้วแต่ว่าเขาไปทำบุญที่ไหนก็ไม่ได้กำหนดนี่ว่าจะต้องมาทำกับหมอปลายอย่างเดียวไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้อะไรที่หมอปลายก็ไม่ได้มีส่วนที่ได้ผลประโยชน์หรือเปอร์เซ็นต์แบ่งจากวัดที่ไปถอดเคาะอะไรเงี้ย ก็ต้องสู้กันไปแบบนั้นนะอ,อันนี้พู้ทุกทางทุกทางนะช่องทางรอดคุกอันนั้นก็ต้องดูว่าตำรวจจะได้เอาเวลาหมด